ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ ພົບພໍ້ກັບບ່າວຈອນນີ້ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ ພາມາກິນປາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກິນເຂົ້າປ່າ ມາຫາໄຫຼໝອກໄຫຼມອງໃສ່ຕຶກເບັດ ຂຸດຈິຫຼອກຈິລໍນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂຸດໄດ້ຈິລໍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວແກ້ວເພິ່ນກຳລັງຊິໄປໃສ່ມອງ ໄປກັບອີ່ພໍ່. ເສື້ອມາເຮັດຫຍັງ?
ເສື້ອແບບນີ້ເດ້.
ເອີ ອີເປັນພວງ.
ເດ້ข่อย
ໂອ້ ຫຼາຍข่อยแท้
เด้ข่อยเธออยู่หั่นเด้
โอ้ สามข่อย สามอีกข่อยเรียนเลยเนาะ. ຂຸດຈິລໍ ໄຫຼມອງ ແລ້ວກະຊິດເບັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຫເອົາມານຳຢູ່ບໍ່ແກ້ວ?
ມື້ນີ້ຂໍອະໄພເຈົ້າ ມາກໍເຈົ້າ ໜ້າຜົມບໍ່ອຳນວຍເສືອເປືອງ. ມື້ນີ້ຂໍອະໄພ ໜ້າຜົມບໍ່ອຳນວຍ.
ສະບายดี
ເພິ່ນກຳລັງຂຸດຈິລໍຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ນົບคือนางสาวลาวเนาะ.
ຂຸດມາລຸ້ນນຳກັນພີ່ນ້ອງວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍບໍ່.
ຢ່າຖືກດ້າມສຽມເປືອງ.
ພາກັນມາກິນເຂົ້າປ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບຄອບຄົວ ກັບຍາດຕິພີ່ນ້ອງນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ຂຸດເລິກເລີຍໂຕນີ້.
ມຸດເຂົ້າໄປເບິດ ມຸດເຂົ້າໄປເບິດເຄິ່ງໜຶ່ງໃຊ່ປະ?
ຈິລໍບໍ່ເຄີຍ ຈິລໍກັບໂຕໃຫຍ່ໆ ພີ່ນ້ອງ ວິວງາມໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ສະບາຍດີ. ນ້ຳເນຍນາງສາວລາວ.
ເລິກແທ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ລຸ້ນນຳກັນຊິໄດ້ຫຼາຍປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃຄຢູ່ດິນອ່ອນ
ດິນຊາຍເນາະ ກໍອ່ອນແລ້ວເນາະ.
ຊາຍແລ້ວມັນລະຢູ່ເລິກນີ້.
ແມ່ນ.
ນີ້ເກາະເຈົ້າ ອາດຈະເກາະນ້ຳລ່ອງວ່າ.
ໂອ້ ຄັນນ້ຳລ່ອງເປັນຕຸກກໍບໍ່ພໍນີ້.
ຂີ້ຊາຍມັນຊຶມອັນອອກຂີ້ຊາຍເບິດເດ້. ເລິກແທ້ເອີເປືອງ. ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍເນາະ.
ຢູ່ຄົນລະໂຕນະ.
ສຳບາຍ ສຳບາຍດີ ສຳບາຍດີ.
ສະຫວັດດີໄວ້ພົດ.
ສຳບາຍດີ.
ເດັກນ້ອຍເພິ່ນກำລັງອິດນ້ຳຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືກໃຈ ຖືກໃຈ ຖືກໃຈແຮງ.
ໂອ້ຍ ພໍ່ຈະພາລົງ ນັ່ງຢູ່ນີ້ ກູຊິເກັບ.
ພາເຮັດຫຍັງອັນນີ້ຫັ້ນ? ເກັບຫອຍກັບກີ້. ໂອ້ຍ ຖືກໃຈແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາເຮັດ ເລ່ນເອົາບໍ່ ກັບຫອຍກີ້ມາຫຼິ້ນ.
ຂອງເຮັດຫຍັງ ເບິ່ງແຂ້ວ ໂອ້ຍເນາະ ແຂ້ວກະຫ້ຽນໝົດແຫຼະ.
ເອົາຕິນ
ຖືກໃຈເພິ່ນແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ອາບນ້ຳ.
ເອົາຕິນ.
ອີແມ່ກຳລັງໄປຊິດເບັດ ອີພໍ່ກໍກຳລັງໄປໄຫຼມອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈະຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໄຫຼມອງ ແລ້ວກໍຈະໃຫ້ຊິດເບັດແດ່.
ນີ້ນະ ກາຫອຍກີ້ອີກແລ້ວ.
ຮະ?
ກາຫອຍກີ້ອີກ
ກາຫອຍກີ້ ງມເອົາຫອຍກີ້ມັນປີ້ງແລ້ວໄໝ?
ປີ້ງເລີຍ.
ພຸ້ນ ງົມເອົາຢູ່ພຸ້ນ ຜືພຸ້ນ. ເອົາໂຕບໍ່ຕາຍແລ້ວເນາະ ໂຕຕາຍເອົາເຮັດຫຍັງ? ງົມມັນໂຕມີໄດ້ຫັ້ນໂບ. ງົມມັນໂຕຫອຍກີ້ນະ.
มาลุ้นนำกันพี่น้อง มื้อสิได้ปลาหลายบ่ มื้อนี้มาหลายหลายคนเด้อ เห็นแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่นะ งมมาอีก นะ ยกขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งดู นี่ หอยกี้เอาไปปิ้ง เบิ่งน้องเด้อ ระวังน้องไหลน้องน้ำเด้อ ไป พาเดี๋ยวขึ้นซะ พาเดี๋ยวขึ้นซะไว้ เดี๋ยวพากันตกน้ำ มา มา ขึ้นมา ขึ้นมา เดี๋ยวให้เจ้ามาขึ้นก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นซิดเบ็ด แล้วก็ไปไหลมองพี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อ นี่ได้ปลาหลายส่ำใด มื้อนี้มาหลายคนต้องได้หลายๆ พี่น้อง คันมาน้อยสิบ่พอกันกินเนาะ เออ ว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย 2 ปีแล้ว อีแม่ก็กำลังมาใส่เบ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นแบ่งเวียกกันดีๆ เนาะ อีพ่อกับอันบ่าวแก้วก็ไปไหลมอง เอ้ยเปืองไปขุดจิหล่อ อีแม่ก็มาอันตึกเบ็ด เอ้ยเปิ้นเพิ่นก็ไปตึกกระดุ้ง <laughs> บ่าวเจเพิ่นก็อันนั้นดังไฟ แบ่งเวียกกันดีๆ พี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อ สิได้ปลาหลายอยู่บ่ ซิดเบ็ดพี่น้อง ปลาบดพี่น้องเอ้ย ย่านบ่ได้ปลา ฟ้าบดกับฟ้าลมนะแม่เนาะ ฟ้าแดดๆ แฮงๆ ได้อยู่ปลา เนี่ย
สบายดีพี่น้อง โอ้ ไปแล้วเบ็ดไปแล้ว
มาลุ้นนำกันพี่น้อง ลุ้นว่าสิได้บ่ คือบ่กินบ่แม่
บ่ยะบ่ฟ้าบดนี่
แม่น ฟ้าบดบ่ค่อยได้ปลาพี่น้อง สิได้กินอยู่บ่ปลามื้อนี้ ลุ้น ย้ายไปไส เบิ่งอีพ่อไหลมองได้หลายอยู่บ่ สงสิได้อยู่ดอกไหลมองแม่เนาะ
ได้อยู่ไหลมอง
อาศัยกินปลาไหลมองอะไรพี่น้อง ใส่เบ็ดกับใส่ลิ้นใส่หัวซื่อๆ <laughs> ไปเบิ่งปลามองนำกันพี่น้อง ได้หลายแท้ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไหลมองเนาะ กะจังว่าเพิ่นแบ่งเวียกกันดีดี ไปตึกกระดุ้งผู้หนึ่ง ตึกขุดจิหล่อผู้หนึ่ง แล้วก็ใส่เบ็ดผู้หนึ่ง ไปไหลมองผู้สองคน ไม่เบา โอ้ย ตอดแล้วพี่น้อง ตอดแล้ว เหนียงแล้ว เหนียง เหนียง อีแม่ว่าจะเฮิกปลาปลากระเป้าเด้อ โอ้ หลุด ปลาปลากระเป้าอันพี่น้อง มันสิกัดเบ็ดขาด แค่มันคมๆ แม่ปลากระเป้าเนาะ อ่ะ นี่พี่น้องนะ ลุ้นนำกัน ตอดแล้ว ตอดแล้ว
ตอดแล้วล่ะ กินไปเทื่อ
มันปิ้งบ่จับปากมา
มีแม่นก็ฮะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย พอดีได้ พอดีรูดปลา
ปลาเสื่อม
ตกใจไปเลย ตัวบักใหญ่ ปลาเสื่อมปิ้ง โอ้ย แม่ พอดีเอาขึ้นมา พอดีรูดปุ๊บ พอดี เอาว่าแล้วมาย้ายมานี่พี่น้อง ตุ้ยคุณประมาณจะได้ย้ายมา พอป้อนลงกินปั๊บเลย เบิ่งอารามพี่น้อง พากันสิตกเด้อบัดนี้ พากันสิตกน้ำเด้อไหม ยืนอยู่อันอารามเทิงน้ำไปนี่พี่น้อง ว้า ตกใจหมดเมื่อกี้นะ พอดีเอาขึ้นมาพอดีอันนั้นพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นมาพัดรูดมาแม่นะเมื่อกี้นี่เนาะ รูดอันนี้แต่ขาอันนี้พี่น้องเกือบตกน้ำ อยู่ที่แม่คุบทันจะเร็วแหละ โอ้ย ปลาเสื่อมพี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่
โอ้ย บ่ทัน
ปลาเสื่อม หลุดแล้วบะ มันกลืนแล้วบ่แม่ ตื่นแล้วบ่ฮะ คือตอดดีแท้ปะ
ตอดแล้ว
โอ้ย หลุด โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย หัวใจสิวาย รถน้ำต้นน้ำปลา แปลงไงดี ได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ย หมานแท้หมานว่า <laughs> โอ้ย หมานแท้หมานว่าพี่น้อง สองแม่ลูกมื้อนี้นะ หมานคักหมานแน่ ทึกคักทึกแน่พี่น้องเอ้ย บ่หลุดแล้ว
กี้ปลาเสื่อมนี่
เนาะ ปลาเสื่อม โอ้ย ขลุดไปเสียดายเลยพี่น้องเอ้ย ปลาเสื่อมปิ้งความมันความแซ่บ ก้างกะบ่มี
ได้สองตัวแล้ว
หมานหมานพี่น้อง ได้อีกตัวแล้วพี่น้อง โอ้ย ดิ้นกระดอกกระแดก ปลาเสื่อมสองตัวใช่ไหมนะ
เออ สอง
โอ้ มื้อนี้หมานแต่ปลาเสื่อมพี่น้องเด้ ตัวอยู่กระมองกะใหญ่ใหญ่ นี่ ตัวซ้ำกันเลยปะนี่ สามตัวแล้วพี่น้องเอ้ย กับปลาสะแงงตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้เปิ้ลกับบัดนี้ ไปเบิ่งไอ้เปิ้ลตึกกระดุงกับไปเบิ่งอีพ่อไหลมอง มองนี่กระทึกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ มองนี่กระไซนี่ ทึกปลาเลยฮะแม่เนาะ เดี๋ยวค่อยมายามเอาอยู่นี่นะ ไปเบิ่งไปลุ้นต่อไปก่อน โอ้ หมานแท้มื้อนี้นะ ได้แต่ปลาเสื่อมของมักบ่าวจอนนี่
กระหม่อมนี่
ฮะ อ้าว ของบูปลามาเนาะ ไปเบิ่งอันกับพี่น้อง เบิ่งทางพุ้นก่อนได้หลายบ่ มาเบิ่งไอ้เปิ้ลตึกกระดุงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มายกยอกระดุงซอยเดียว
ยกยอ
<laughs> ปลาบดมันบ่อยากได้พี่น้อง
อีแม่อันได้หมานอยู่ก็ได้แต่ปลาเสื่อม ถ้าตัวบักใหญ่
อุ้ย เหรอฮะ
เออ พุ้นนะ พาเพิ่นปีนเข้าอารามพุ้น
นั่นบ่ แม่บอกเปลืองมาซิดนี่ มีเบ็ดมาซิดนี่
เบ็ดบ่เป็น เบ็ดอีแม่
พี่น้องเอ้ย
ได้เสยปันฮะ
ได้ปะฮะ บ่ได้นี่พี่น้องเอ้ย
เบ็ดไอ้เปลือง เบ็ดเป็นฮะ แห้งสิได้ละฮะ เบิ่งเบิ่งก็มองนี่
นี่เด้ๆๆ พี่น้อง บ่ได้
โอ้ เดี๋ยวปลาจักโตอันนี้ฮะ
ห้าโตหกโตเนาะพี่น้อง
ปลากระเป้าคือตัวน้อยแท้
เอามันได้ตัวน้อยเนาะ ห้าก็ไม่เห็นปลากระเป้าปีนี้จะอยู่น้ำสาง เขาเอาอย่างบุ้มมาเบื่อมันนี่
เออ
หาการมาขึ้นมาได้ปีนี้ ปีนั้นปลาปากกระเป้าตายฟูไม่แบบนี้ นี่ตัวรุ่นนี้รุ่นนี้
อยากกินตับไปเนาะ พี่น้องเอ้ย ปลาปักกระเป้าโจนี่บ่กินเนื้อบ่กินหนังมันเด้อ โจนี่กินแต่ตับอย่างเดียว
ต้มก็แซ่บได้พี่น้อง เขาเจ้าว่า
เฮาบ่กิน
เขาเจ้าต้ม ต้มกินแซ่บได้
เออ เฮาแหละอันนั้นปิ้งแล้วก็กินแต่ตับพี่น้อง บีตับมาบ่ายข้าว โอ้ย แซ่บ
แซ่บดี
ตับปลาปักกระเป้าตับใหญ่เด้พี่น้อง ปลาปักเป้าควายเนาะ ตับใหญ่เนาะ
แม่นละ
ปักเป้าก็มีหลายชนิด แต่ทางบ้านเจ๊พรลาเพิ่นบ่กินปลาปักเป้าบ่ เพิ่นว่ากินบ่ได้บ่
โอ้ย เด้ บ่าวจูนี่ไปเอาเบ็ดนำสาวเปื้องนะ มาซิดนี่เด้ บอกสาวเปื้องมาซิดนี่นะ
เด้ เพิ่น
เพิ่นลงแต่หอย เอาหอยกากี้
เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งอันอีพ่อไหลมองกับบ่าวแก้วนะพี่น้อง
บ่าวแก้วอะ มันสั้นหนาวแล้วบ่หลานชายมัน
เออ มื้อบ่มีแดดพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก ดังไฟท่าอยู่ โอ้ ปลาบวน
ดังไฟบ่
ดังไฟท่าย่างเอาอยู่ มาดแล้วแม่ มาดแล้วแม่
บ่หมาน มันบ่
แล้ว ไอ้เปิ้นบ่ได้กินข้าวซ้ำมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้บ่ได้กินง่ายให้พี่น้องเอ้ย บ่มีปลา
ว้าย รุ่น มื้อนี้หาปลาแข่งกันได้ ว่าอีแม่ ไอ้เปิ้น อีพ่อ บ่าวแก้ว ไอ้เปื้อง จะได้หลายก่อนกัน แบ่งกันไปเฮ็ดคนละอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
บ่แพ้ไอ้เพิ่นดอก เราได้หมานละ มันได้ฮอดห้าหกโตเลยว่าปลาเสือมา
สากกระตึกเมื่อกี้นี่ ป้อมลงหั่นสองสามปลา ได้ปลาอัน ปลาเสื่อมสองโต ปลาโดนตัวใหญ่ก็ แล้วก็ปลาสะแงงตัวหนึ่ง แล้วเฮาก็มานี่
โอ้
สากกระป้อนลงหั่นเมื่อกี้นี่
โอ้ย บ่แพ้ไอ้เพิ่นดอกซะนะ
เด้ ถึกมองแล้ว ถึกมองแล้ว
เอาเบ็ดมาย่อลง
ถึกมองแล้วนะ ถึกมองอีพ่อเด้อ ดักมองกลาง จักมองไหลพี่น้อง มองกลางกระทึกแล้ว ไหลมาพุ้นยังสิได้หลาย
หลายอย่าง ซอยเดียวได้กินง่าย
มาหลายคนพี่น้องนะ
บ่าวจูนี่ว่าก้อยบ่ได้กินง่าย ว่าโดยก้อยก็มีอยู่นี่นี่ปลาก้อย
บ่ให้กินนะพี่น้องนะ ไผบ่ได้ปลาหลายบ่ให้กิน
ก้อยก็ได้อย่างนี้ แล้วก้อยก็ดึกก็ดึก ซ้ำนี้ก้อยก็ได้กินง่ายแล้ว เงินค่าแข่งแล้วพี่นี่พี่น้อง
จะกินง่ายทั้งลูกเจ้าของก็สามคนพุ้นนะ
มื้อนี้บ่หมาน
โอ้ย ไผบ่
กลางคืนพี่น้องเพิ่นว่าหมานนะ
หั่นแล้ววับ โอ้ย หนีก่อนพี่น้องเอ้ย บ่หมาน บ่หมานเนาะคนนี้
เมื่อคืน
ไปเบิ่งผู้หมานพุ้น
อยู่ตุลิตึกได้แต่ปลาไล่ไก่ของ
ลาวนอนพี้เลยเออเนาะ ลาวหั่นนะ
เห็นบอกกระท่อมทำใจเราฮะ
กระท่อมคักขนาด เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ ทำใจว่าซั่นพี่น้อง เอ้ย เปิ้นว่า <laughs> เปิ้นมานอนพี้เลย เพิ่นเอ็ดปุกกระตุบ ปุกอันนี้อยู่ มาหาปูหาปลาอยู่พี้เลย โอ้ย เดี๋ยวมานอนได้เนาะ หนาวปานนี้ เมื่อคืนลมพัดแฮงๆ พี่น้องเอ้ย บ้านเจ้านี่เริ่มหนาวแล้วเด้ ลมพัดเอาหนาวมาแล้ว เมื่อคืนนอนก็บ่เปิดพัดลมเลย หนาวหนาว ทางนี้ก็บ่ยอมแพ้พี่น้อง ทางนี้เพิ่นกะอันนั้น เพิ่นตับโซหอยกี้ เพิ่นไปเอาหอยกี้มา เก็บหอยกี้มาปิ้ง ดังไฟเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ
ไฟก็สิดับไหมเนาะ
ดังอีกเอ้ย หาไม้มาเสื้อไว้ หาไม้มาเสิร์ฟติน
วัชพุนอยู่วะ
นี่พี่น้อง อีพ่อไหลมองมา ปลาก็ได้อยู่ ตอนนี้กำลังกู้มองอยู่พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องไปเบิ่ง อีพ่อกู้มองได้อยู่บ่ ไหลมาแต่วังห้าจักบ่แก้ว
กายขึ้นอีกพุ้น ถึง
จะว่านานมา ทีนี้พี่น้องไปเบิ่งเพิ่นอันพุ้น กู้มองว่าสิได้ปลาบ่ หนาวพี่น้อง เพิ่นหนาวเด้อ เพิ่นว่าบ่พอซั่น ปลาก็ได้หลายเติบอยู่ กำลังมาไหลมองเพิ่ม ไหลไปฮอดเติบเพิ่นก็เซาแหละ ไหลอัน เมื่อกี้นะก็ที่จอนนี่ถ่ายให้เบิ่งนะ ได้หลายเติบอยู่ เพิ่นว่าบ่พอไหลอีก
น้ำไหลถามคุณลุงมือทางเขา นิ่งคืออันนั้นนี่
หั่น เอาไปสิ
บ่ฮู้ บ่ฮู้ อันนี้บ่ฮู้หยังเลยตอนนี้ฮะ
ปลาลดแล้วนะ อีแม่ตึกอยู่อาราม ตึกเบ็ดตึกอาราม ตึกปลาเสื่อม ตัวบักเยอะ
โอ้ย ยังไม่เกี่ยว ของสำราญเนี่ยมึงอะ
ของสำราญมันจะบ่ฮอดเลยมึงเนี่ย
<laughs> กำลังใส่เบ็ดอยู่พี่น้อง
ทางตัวละน้ำไหลว่าไงทางตัวละ
แล้วมึงเลย
ทางคนกำลังสิปิ้งละ ได้เพาะปลาฮดโทง
เออ กลับมาอยู่
อันนี้ก็เป็นมองให้ซักยามไว้ ปะไว้ ถึกปลาเลยพี่น้อง กลับมายังสิเอา เอ๊ะ ยังบ่ตาย คือตัวเดียวเขาบ่ คือว่าดิ้นมาแฮงๆหนึ่งตัวนั้นฮะ หลุดที่บ่ตอนนั้นเห็นกับอีแม่ดิ้นบักแฮงหนึ่งมันหลุดแหละ
มันคือบ่เห็นบ่ได้ยินมันชนะลูก
นี่เด้ ว่าบ่แก้วบ่ฮู้ปานนี้
นี่ป้อมข้างกลางนั่น เลิกแล้วฮะเด้ เด้ เลิกอีกแล้ว มันหลุดแล้วบ่พอ ข้างกลางกันทึกแล้วหั่น ฟูเอ่ยฮะว่าแล้วอันฟูเสริมเอาหินมาเสิร์ฟตีนมันฮะ เพิ่นกำลังใส่ตึกเบ็ดอยู่พี่น้อง ว้า พี่น้องเอ้ย หนาวต่าง แต่อยู่เทิงบกก็ยังหนาวเนาะ ลมพัด ลมพัดวูดวูด ได้อยู่บ่ตึกเบ็ดฮะ มันขึ้นไปไว้เฮือนหนึ่งแล้วบะเจ้าฮะ พี่น้องเพิ่นเอาขึ้นไปไว้เฮือนหนึ่งเลย ตึกเบ็ดเนี่ย
มันฟ้าแดดนี่ได้หลาย
คือเขาเบิ่งเด้
นี่
โอ้ เพิ่นเอาขึ้นไปไว้แล้วพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ได้อยู่ ปลากาปิ้งมันๆ เด้เนาะ ปลากาปลาขะแยงเพิ่นได้นะ ปอบคนกลางทึกแล้วปลาฮะ
โอ้ มองฟูอยู่ให้ปลานี่
ฟูเอ้ย ปลามันบ่ค่อยทึกฮะ
ตีนมองเบา
ตีนมองเบาเอ้ย เสริมอีก
ก้อนหินนะลูกมัดเสร็จแล้วเลย
เอาอันตีนเหะซื้อ
ตีนเหะเสื้อมันจมหมดเลยอ่ะ
ฟูฟูอัน
ตาบอดถึงตัวเลยนะ
ตายแล้วกูหนาวกู
เฮ้ย
หนาวก็ฟ้าลมมันแดดทั้งบ่มีนะ ฟ้าลม ฟ้าลมเอาหนาวมาแล้วก็นี่
ฝุ่นเคยด้วยไอ้ยาดี
เมื่อกี้ก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องเนาะ อยู่คลองได้ปลาหลายหลาย ตีนมองมันเพ้อเอ้ย ได้ปลาตอนแก้ว เครื่องกลางฮะ พี่น้อง นี่ก็ขอขอบใจ FC สุผู้สุคนที่ให้กำลังใจและก็ติดตามบ่าวจอนนี่นะพี่น้องเนาะ คันบ่มี FC สุผู้สุคนก็บ่มีบ่าวจอนนี่ในมื้อนี้ ซั่นจอนนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนี่แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้จอนนี่ก็กล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ